โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็กลับมาพบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ดนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลคู่โลโคโมทีฟมอสโกนะครับผมพบกับอาร์เซนอลทูรานะครับก็จบสกอร์ไป มอสโกนะครับชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรเมื่อวานนะครับ สูตรก็ให้เล่นไปที่ต่ำนะครับผมสำหรับราคาต่ำก็อดไปนะครับสำหรับราคาเต็งก็ยังได้อยู่นะครับมอสโกชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของโคเปนเฮเกนนะครับพบกับซิลเคบอกนะครับผมเตะเวลา สามทุ่มนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของโคเปนเฮเกนเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับโคเปนเฮเกนนะครับทำได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำได้สิบประตูนะครับในห้านัดหลังสุด โอเคนะครับเราก็เอามากรอกนะครับผมส่วนซิลเคบอกนะครับผมทำได้ห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองทำได้สิบสองประตูนะครับในห้านัดหลังสุดโอเคครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับโอเคครับสำหรับอันดับกับคะแนนนะครับก็ยังคงเท่ากันอยู่นะครับผมผมก็จะกรอกอ่าอันดับไม่มีนะครับคะแนนศูนย์นะครับ โอเคนะครับผมเพื่อจะได้เป็นการ เท่าเทียมกันนะครับสำหรับราคาต่อรองกับราคาสูงต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับเปิดออกมาต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับสามลูกนะครับต่อหนึ่งลูกสูงสามลูกนะครับผมโอเคนะครับก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อ อ่าแล้วก็ต่อรองหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำอ่าสามลูกนะครับโอเคครับเรียบร้อยกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำสูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับส่วนโอกาสชนะสำหรับคู่นี้นะครับก็จะไปทางของทีมเยือนนะครับผมซิลเคบอกนะครับมีคะแนนการชนะที่ดีกว่านะครับใน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าบ้านนะครับผมโคเปนเฮเกนมีอยู่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ห่างกันพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันสักหน่อยดีกว่ามาดูสถิติในแมตช์ล่าสุดนะครับผมก็เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับก็เป็นฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับผมชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมก็เป็นฝั่งของโคเปนเฮเกนนะครับที่เอาชนะซิลเคบอกได้เกือบทุกแมตช์ที่เคยเจอกันเลยนะครับผมนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงด้วยนะครับ มาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับแนะนำเล่นไปที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มดีกว่านะครับเน้นสูงแรกกับสูงเต็มดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับราคาเต็งนะครับผมก็ ให้ไปที่โคเปนเฮเก้นดีกว่านะครับแต่สูตรให้ไปที่ทีมเยือนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ใครอยากตามก็ตามได้นะครับผมแต่สำหรับผมแนะนำให้เล่นไปที่สูงเต็มเวลาดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้โอเคใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับก็สามารถตามมาได้นะครับผมใครไม่ชอบก็กดสวนได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมหรือว่าอยากได้ทีเด็ดประจำวันนะครับผมทักมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมมีให้ฟรีนะครับผมมีทั้งทีเด็ดฟรีนะครับผมแล้วก็โปรแกรมนะครับในที่ที่เดียวเลยนะครับผมครบเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ